สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะคะ เรามาเจอกันใน EP นี้นะ เป็น EP ที่ 11 ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะคะ แนวทางก็จะมีทางของล็อคพารวยนะ แนวทางของเลข 8 ทิศหรือหวยทองคำนะคะ แนวทางของหนุ่มหวยล็อต แนวทางของศิลาเลข แนวทางของเลขแสนเฮง แนวทางของแอดเอทัสเพิ่มเติมมา2ฉบับนะคะ แนวทางของเฮ้ยเสาชิงช้า แนวทางให้นางคนบ้านสวายนะ แล้วก็ปิดท้ายที่ดับล่างไม่น่าลงทุนแอดสั่งนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะ เริ่มที่ทางล็อคพารวยนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขแต่ละล็อกนะคะสำหรับที่แล้วเข้าที่ล็อก 9 นะได้ที่เป็น 902 ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางนะคะ ล็อก 1 ถึงล็อก 0 เหมือนเดิมนะคะแคปหน้าจอกันไปนะคะ ล็อก 1 นะคะก็จะมี 11 15 18 10 นะ ล็อก 2 นะคะ 21 25 28 20 ล็อก 3 ก็จะมี 35 3 1 38 30 นะ ล็อก 4 นะคะ 41 45 48 40 ล็อก 5 ก็จะมี 51 55 58 50 ล็อก 6 นะ 61 65 68 60 นะคะล็อก 7 ก็จะมี 71 75 78 70ล็อก 8 ก็จะมี 81 85 88 80 ล็อก 9 นะ 91 95 98 90 และล็อก 0 นะคะ 01 05 08 และ 00 นะคะ งวดนี้จะเป็นยังไง จะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะคะ ล็อกพารวยนะคะ ลงให้แล้วนะคะ ท่านที่ขอมานะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของ เลข 8 ทิศหรือหวยทองคำนะคะ ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นเข้าเฉพาะทางที่เป็นเลขเด่น3เท่านั้นนะคะ โดยที่ 3 นั้นเข้าที่หลักร้อยบนนะคะ ในงวดนี้ให้มาเด่นที่ 2 กับ 4 และให้ 2 ตัวมาเน้นที่ 28 20 24 21 27 42 43 45 46 แล้วก็ 49 นั่นเองนะคะงวดนี้จะเป็นไงลุ้นกันนะ เลข 8 ทิศหรือหวยทองคำนะคะ มีใครที่รอเจ้านี้อยู่ไหมอ่ะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของหนุ่มหวยล็อตนะสำหรับเจ้านี้มีท่านหนึ่งนะคะ ได้ขอมาแอดลงให้เป็นบางงวดนะคะ ถ้า งวดไหนได้มาก็ลงให้นะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่ 7 กับ 3 โดยให้ 3 ตัวมาเน้นที่ 607 และ 143 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ 2 ตัวมาเน้นที่ 07 17 47 87 03 13 43 แล้วก็ 83 นะ วันนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะ หนุ่มหวยล็อตนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในทางของศิลาเลขนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางบนนั้นชุด2ตัวเน้นที่ 03 และ 53 รอง 04 02 07 57 52 และ 54 3 ตัวให้มา 2 หางนะ 304 แล้วก็ 354 นั่นเองนะคะ แล้วก็ในทางล่างนั้นนะคะ ให้เน้นที่ 68 และ 58 รอง 66 69 67 57 59 และ 56 นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นทางของเลขแสนเฮงนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางชุด2ตัวบนเน้นๆที่04กับ64รอง02 03 07 67 63และ62นะคะให้3ตัวมา2หางคือ502และ562นั่นเองส่วนในทางล่างให้มาเน้นๆที่52และ92นั่นเองนะคะรองนะรองห้างก็จะมี55 56 58 98 96แล้วก็95นั่นเองนะคะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไง จะเข้า หรือเปล่านะคะแคปหน้าจอกันไปนะแอดนำมาแบ่งปันกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดเอทัสเพิ่มเติมมา2ฉบับนะฉบับแรกก็จะเป็นเลขเด่นหลักร้อยให้มาคือ1 2 3 4 5 9นะคะฉบับนี้แอดไม่ค่อยได้ลงให้นะคะดูกันนะคะว่าคนนี้จะเข้าหรือเปล่านะแล้วก็ฉบับที่2ก็จะเป็นทางที่เป็นเลขเด่น10หน่วยบนนะคะฉบับสีม่วงนี้ให้มาคือ0 2 7 9นะคะ0 2 7แล้วก็9นะสำหรับเจ้านี้นะคะแอดได้ลงในทางที่เป็นเลขเด่น10หน่วยล่างไปแล้วนะซึ่งเป็นฉบับ สีฟ้า สีน้ำเงินเนาะ มาดูกันนะคะงวดนี้แอดทัศจะเข้าอีกไหมต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของเฮ้ยเสาชิงช้านะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะเจ้านี้เข้าที่ทางเลขเด่น9บนนะแล้วก็ได้จะเป็น93ที่เป็นคู่โต๊ดบนนะแล้วก็เด่นล่าง8นั้นนะคะ8เข้าที่หลักไหน หลัก10ล่างนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะมีท่านหนึ่งขอมานะแอดก็ลงให้ประจำด้วยนะคะถ้างวดไหนได้มาเนาะสำหรับในงวดนี้ให้แนวทางบนเด่นที่8โดยให้ในส่วนตัวที่84แล้วก็87นะคะส่วนแนวทางล่างให้เด่นที่1 <laughs> เสียงไปแล้ว <laughs> ก็ให้เด่นที่1ล่างนะคะแล้วก็2ตัวล่างนั้นเน้นที่21แล้วก็81นั่นเองนะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมก็ลุ้นกันในทางของเฮ้ยเสาชิงช้านะเจ้านี้ชอบเข้าเลขเด่นเลขวิ่งนะคะและชอบเข้าสลับกันด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของเลขดังคนบ้านสวายนะสำหรับในงวดนี้ให้มาเป็นชุด3ตัวและ2ตัวเหมือนเดิมนะคะแคปหน้าจอไปมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมเลขดังคนบ้านสวายนะคะแอดนำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับแนวทางไหนนะคะที่แอดหามาให้ไม่ได้หรือไม่รู้จักได้แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แคปหน้าจอกันไปนะ สำหรับแนวทางที่แอดลงให้ประจำค่ะก็จะลงให้เรื่อยๆสำหรับแต่ละงวดแต่ละงวดนะคะ งวดนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะซื้อตัวไหน นะคะยังไม่ชอบตัวไหนเลยนะคะ แอดว่าจะซื้อนะคือ98นะ 998 นะคะ แอดว่าจะซื้อนะคะ เพราะว่า แอดฝันนะคะว่า ได้ไปกราบพระเนาะพระก็จะมีหลายรูปมากนะคะ มีหลายรูปมากนะ อันนี้เป็นพระสงฆ์นะ แล้วก็ ไปเจอยายคนนึงนะคะ ยายบอกว่า ให้ดูใน ธนบัตร แบงค์20นะคะ แล้วก็ บอกว่า 9 เนี่ยจะมี 8 ตัวนะ นะคะเขาก็เลยบอกว่ามี99 ด้วยนะ นะคะแอดก็เลยจะซื้อ 998 อันนี้คือเลขท้าย 3 ตัว นะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่เอานะคะ แต่ว่าตัว 98 เนี่ยเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างที่จะ หายากนะสำหรับแอดทางแอดนะ ไม่ทราบว่าทางนู้นก็หา ยากไหมนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากซื้อเนี่ยก็จะต้องจองไว้ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีนะคะก็เป็นโชคของเรา <laughs> อ่ะต่อไปนะก็จะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของ แอดซังนะคะซึ่งเป็นฉบับดับล่างไม่ได้ลงทุนนะคะที่แล้วนั้นผ่านใช่ไหมในงวดนี้นะคะให้มาดับล่างไม่ได้ลงทุน10 ครั้งเหมือนเดิมนะคะก็จะมี 7 4 1 6 5 8 0 3 8 7 2 9 6 1 9 0 3 2 แล้วก็ 4 5 นะคะ ให้ดับตรงๆเท่านั้นนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะ ผ่านอีกหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าเจ้านี้เนี่ยดับค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะแข็งแรงต่อไปไหม <laughs> นะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 11 ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะคะ ท่านใดที่ดูแล้วชอบนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับในงวดนี้ แอดจะซื้อนะคือ 998 นะคะ ถ้าเป็นความฝันเนี่ยอาจ จะลดเพิ่มนะคะ อาจจะเป็น 997 ก็ได้นะคะ หรือ อาจจะเป็น 6768 ก็ได้นะ ระวังกลับหัวด้วยเนาะ <laughs> แล้วก็เมื่องวดที่แล้วนะแอดบอกอะไรนะ 7997 ใช่ไหม แต่ออกอะไรออก 87 นะคะ ก็ ลดบ้าง เพิ่มบ้างนะคะ <laughs> แต่ถ้ามัน เยอะเกินไปนะคะ ก็ไม่ต้องลดเพิ่มนะคะ ก็ตรงๆไปเลย <laughs> นะค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ